สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า คุณครูสู่มาดาม Hans ค่ะ พาพี่น้องอั่น มาเบิ่งหิมะ <laughs> หิมะตกอีกค่ะ แต่ว่าตกแต่เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นล่ะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ ห้อมอันนี้อีก ห้อมยาวๆลงมาอีก พาพี่น้องมาเบิ่งนี่เห็นบ่ค่ะ จำได้บ่ค่ะพี่น้อง ที่หม้องพ่อใหญ่เฮ็ดอั่นสวนให้นี่ล่ะ เห็นบ่ เบิ่งน้ำแข็งหิมะมาปกเบิดเด้อค่ะพี่น้องลอง นี่ค่ะ เห็นบ่ นี่ ต้นไม้ ต้นไม้มันก็ มันก็แข็งเด้ค่ะพี่น้อง แข็งมันสิหนาวตายเนาะ เบิ่งทรงเนาะ เห็นบ่ แม่นอยู่เห็นบ่ มันสิหนาวเนาะค่ะ มันหนาวตาย โอ้ย มาเย็นตายแม่นแท้เนาะ พู้นน่ะ ดอกกุหลาบสัน พี่น้องเบิ่ง ดอกกุหลาบก็ตายหมด อืม ยามหนาวจ้าพี่น้อง คันหนาวมาก็ เป็นจั่งซี้ล่ะ คันน้ำแข็งมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ พามาเบิ่ง พ่อใหญ่เลาเฮ็ดหม้องล้อมอั่นใบไม้ดีดีเดะเห็นบ่ เลาสิเอามาล้อมใส่ต้นนั่นที่เลาปลูก ล้อมใบไม้ไว้เห็นบ่คะ เฮ็ดเป็นกรงอั่นล้อมล้อมแล้วก็เอา เอาใบไม้มาใส่นะค่ะพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งเป็นคอกนี่ไหมค่ะ เป็นคอก ที่พี่น้อง น้ำแข็งปกเบิด ตายเบิด ห้อมสิตายจั่งซี้ ตะลิตนเนาะ พืชผักผลไม้เนาะค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เลาขยันเฮ็ดเนาะ เลาเฮ็ดเป็นกรงล้อมอันนี้เลาก็เอาใบไม้มาใส่พี่น้องลอง <laughs> ต้นบักเชอรี่เพิ่น ต้นบักหยังเพิ่น เห็นบ่ เอาเป็นตาข่ายมาล้อมล้อมแล้วก็เอาใบไม้ใส่ เห็นบ่คะ แข็ง โอ้ย มันเย็นเนี่ยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนาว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  ไม่ไหว ไม่ไหว ว้าย หนาวคักค่ะพี่น้อง หิมะตก หิมะตก หิมะตกปรอยปรอย <laughs> เห็นบ่คะ อู้ย มื้อนี้มันไคยังซั่วเด้ เมื่อวานยังมีแดดอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ บ่มีเลยค่ะ ครึ้มมาก็ยาวมาอีกล่ะ อุ้ย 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 พี่น้องเอ้ย คือหนาวหายแท้ ต้นตะไคร้ว่ามันตายแล้วว่ะ ว้า ไปเข้าบ้านค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งหิมะ บ่ได้คูใส่หัวยาวๆ <laughs> เห็นบ่คะ <laughs> เห็นหิมะอยู่เทิงหัว <laughs> ถ้าแม่นเด็กน้อยเนาะบ้านเราแม่นเล่นเนาะค่ะพี่น้องแม่นบ่ <laughs> ออนซอนหิมะตกใส่ <laughs> ตกใส่เสื้อ <laughs> ออกมาเล่นคือเด็กน้อยออกมาเล่นฝนพ่อใหญ่ว่าจะเป็นหยังมันไปตากหิมะจักคราวก่อน <laughs> ค่ะ ไป เข้าไปกินข้าวกันค่ะพี่น้องเฮ็ดแนวกินไว้ทางในค่ะ มาตากหิมะแล้วก็หิว เข้าไปกินข้าวทางในกันค่ะพี่น้องไป
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
พี่น้องมากินหวานบักอื้อนำกันค่ะ มันมันพี่น้องบักอื้อหน่วยสีน้อยๆสีสีดำๆน้อยๆอันนี้กะทิอันต้มกะทิมันมันแล้วใส่น้ำตาลนะคะบาดนี้บาดเราตักใส่บักอื้อแล้วเอานมมันนมจืดนมจืดข้นๆน่ะแหมค่ะมาเทลงผสมนะคะมันก็สิเฮ็ดให้กะทิเราขาวนะคะพี่น้องถ้าแม่นอยู่บ้านอยู่บ้านเราก็สิใส่นมมะลิเด้อค่ะนมมะลิเป็นกล่องนะคะพี่น้องมันหอมเดะหอมหอมแต่กี้สิเฮ็ดจั่งซั้นประจำนะคะใส่กะทิผสมกะทิสดที่แบบเขาคั้นมาจากเครื่องนะคะแล้วก็ใส่นมมะลิผสมนำส่วนหนึ่งนะคะมันสิหอมนะคะพี่น้องเห็นบ่คะหวานบักอื้อจ้ะมามาค่ะมาซดนำกันค่ะถ้วยน้อยก็ย้านบ่อิ่มเบิ่งติเฮ็ดถ้วยบักใหญ่ <laughs> กินบ่เบิดเอาแช่ตู้เย็นเนาะค่ะพี่น้องมาจ้ามา